กล่องจดหมายที่ไม่มีคนตอบ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อขิม เธออาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคน หลังจากพ่อจากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อสิบปีก่อน ตั้งแต่นั้นมา ขิมก็กลายเป็นเด็กเงียบๆ ชอบเขียนจดหมาย แต่ไม่เคยส่งให้ใคร ทุกเย็นหลังเลิกงานที่ร้านกาแฟ ขิมจะเดินผ่านตู้จดหมายเก่าหน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง ตู้สีฟ้า ลอกล่อนจนเห็นสนิม เธอมักจะเปิดฝาและใส่จดหมายลงไปอย่างระมัดระวัง จดหมายทุกฉบับ เขียนถึง พ่อ พ่อจ๋า วันนี้ขิมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการร้านแล้วนะ พ่อจ๋า แม่ยังไออยู่บ่อยๆ แต่ไม่ยอมไปหาหมอเลย พ่ออยู่ที่นั่นสบายดีไหม ขิมคิดถึงพ่อมากนะ เธอไม่เคยคาดหวังคำตอบ แค่ได้เขียนก็เหมือนพูดกับใครสักคนในโลกที่เธอคิดถึง วันหนึ่ง ไปรษณีย์ในหมู่บ้านได้รับจดหมายคืนจำนวนมาก ไม่มีชื่อผู้รับ ไม่มีที่อยู่ ทุกฉบับถูกส่งคืนมาที่สาขา เพราะปลายทางไม่พบผู้รับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งชื่อตั้ม เปิดซองดูด้วยความสงสัย และพบว่าทุกฉบับเขียนถึง พ่อ ลายมือเดียวกันหมด เขารู้ว่ามันมาจากหญิงสาวบ้านท้ายหมู่บ้าน คือขิม ตอนแรกตั้มตั้งใจจะคืนให้เธอ แต่พออ่านแต่ละฉบับ เขากลับรู้สึกเหมือนเปิดสมุดบันทึกของหัวใจใครสักคน ตั้มเริ่มตอบกลับ เขาเขียนว่า พ่อดีใจที่หนูขิมเติบโตขึ้นมาเป็นคนเก่งนะ พ่อเฝ้าดูอยู่เสมอจากที่ไกลๆ แล้วเขาก็ใส่จดหมายนั้นกลับลงตู้จดหมายเดิมตอนกลางคืน วันถัดมา ขิมเจอจดหมายตอบ เธอร้องไห้ทันทีที่เห็นลายมือที่ไม่คุ้น แต่ข้อความที่เหมือนพ่อพูดด้วยจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา ขิมกับพ่อในจดหมายก็เริ่มเขียนหากันทุกสัปดาห์ จดหมายของเธอเต็มไปด้วยความสุข ความฝัน และความคิดถึง ส่วนจดหมายตอบกลับเต็มไปด้วยคำให้กำลังใจและความอบอุ่น ขิมเริ่มยิ้มมากขึ้น แม่ของเธอเองก็สังเกตเห็นว่าลูกสาวร่าเริงกว่าเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง ขิมเขียนจดหมายอีกฉบับว่า พ่อจ๋า ขิมอยากรู้จังเลยว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้เจอกันอีก พ่อจะจำขิมได้ไหม แต่หลังจากนั้น เธอก็ไม่ได้รับจดหมายตอบอีกเลย หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน เธอเดินไปที่ไปรษณีย์เพื่อถามว่ามีจดหมายส่งถึงเธอบ้างไหม เจ้าหน้าที่หญิงที่เคาน์เตอร์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดเสียงเบา คุณตั้ม เขาเสียเมื่อเดือนก่อนค่ะ รถชนตอนขนพัสดุไปต่างอำเภอ ขิมยืนนิ่ง น้ำตาค่อยๆไหล เธอไม่รู้มาก่อนเลยว่าคนที่ตอบจดหมายพ่อของเธอคือใคร แต่ตอนนี้เธอรู้แล้ว หลังจากวันนั้น ตู้จดหมายเก่าหน้าบ้านยังอยู่ที่เดิม ขิมยังเขียนจดหมายต่อไป แต่ครั้งนี้เธอเขียนถึงสองคน ถึงพ่อและพี่ตั้ม ขิมจะไม่หยุดยิ้มอีกต่อไป ขิมสัญญา กล่องจดหมายนั้นแม้จะเก่า แต่กลายเป็นที่เก็บความรักสองแบบ ความรักของลูกที่ไม่เคยลืมพ่อ และความเมตตาของคนแปลกหน้า ที่ทำให้หัวใจเธอกลับมาเต้นอีกครั้ง ข้อคิดจากเรื่องนี้ บางครั้งคำพูดเพียงไม่กี่บรรทัด ก็อาจช่วยปลุกชีวิตที่เหนื่อยล้าของใครสักคนได้ อย่าประมาทคำปลอบโยนเล็กๆ เพราะสำหรับบางคน นั่นอาจเป็นแสงเดียวที่ยังเหลืออยู่ในใจก็ได้